สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้สัญญาอยากกินอย่างนี้ สัญญาอยากค่ะ แล้วก็ตำน้ำน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแบบซีฟู้ด น้ำจิ้มแบบซีฟู้ดค่ะ กับข้าวสวยอยากมากอ่ะ นี่ นี่หมัก นี่สัญญาหมัก อืม ก็ ซอสหอยนางรม เอ่อ พริกไทยนะคะ แล้วฝาเขียวค่ะ อืม อืม คือ เอ่อกระดูกอ่อนอะกระดูกซี่โครงอะ กระดูกซี่โครงนะคะ กระดูกซี่โครงหมู ก็เลยว่าอยากกินอะ เห็นมันสวยนะคะ ก็อยากกินนะคะ คิดถึงสามี สามีชอบแบบนี้ค่ะ แฟนนะคะ แฟนชอบแบบนี้มาก แบบเหมือนกริลอะกริลนะคะเนาะ นะคะ เดี๋ยวสัญญาจะไปทำ น้ำพริกโอ๊ตไปทำน้ำจิ้มซีฟู้ดก่อน อยากมากอะค่ะ หิวหิวเนาะ ถ่ายก็น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บของซอนย่าก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวซอนย่าจะไปจัดสำรับ กินข้าวนะคะ โอเคนะคะ นี่ไง น้ำจิ้มแซ่บๆของซอนย่าดูสิ น่าทานเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวไป ตั้งสำรับก่อนนะจ๊ะ มาเด้อจ้า เสร็จสิ้นแล้วค่ะ นี่ ผักก็ ดอกกระหล่ำนะคะ ผักชีและผักชีไทยนะคะ ข้าวสวยค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆ แล้วก็ เอ่อซี่โครงหมูกระทะร้อน อร่อยเลิศนะคะ มาเด้อจ้ามากินกับสัญญาค่ะ อร่อยวันนี้อยากกินแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ มากินด้วยกันเด้อจ้า พี่น้อง สวัสดีจ้า มาเร็วค่ะ มาเด้อ อาหารอร่อยค่ะวันนี้ อืม อยากกิน อยากกินแบบนี้นะคะ อากาศร้อนตอนเช้าหนาวหนาวนะคะ อากาศเย็นนะคะ ตอนเช้าแบบว่าโหสุดๆโอ้ย มาเด้อค่ะ น้ำจิ้มแซ่บๆมาโซยเลยค่ะ ไม่รอแล้วเด้อกินเผื่อทุกคนนะคะ กินเผื่อทุกคนค่ะ อืม อืมอืม ออกเปรี้ยว ซีฟู้ดนะคะ อืม อืม เนาะ อืม นึ่งปลา ซี่โครง อืม ฟันไปหมดแล้ว อืม ยังไงก็ขาดพริกไม่ได้เนาะ ขาดไม่ได้เลยพริกเนาะ อืม ได้ใจ ไม่ต้องให้แห้งนะคะ แบบ มันสุกอ่ะ ออกมีเดียมแต่ไม่มีเลือด เดี๋ยวก็ถึงปีใหม่แล้วเนาะอืม สิ้นปีอีก แก่ไปอีกปี ความแก่มาเยือน ทุกปี ทุกวัน อืม อืม อร่อย ไม่พูดแล้วนะ หิวค่ะหิว หิวมาก อืม อืม ดูแลตัวเองด้วยนะคะ อากาศมันเปลี่ยนนะจ๊ะ อากาศเปลี่ยน หนาวหนาวร้อนร้อน อืม มัน ในสมัยแฟนแฟนซอนย่าอยู่นะ ชอบ จะชอบมาก ก็ชอบกินอาหารไทย ตอนแฟนซอนย่าอยู่ อืม ลูกอ่อน วันทุกวันไปไม่ไหวแล้ว อืม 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 มาเด้อจ้า โอ้ อร่อยเลิศ พี่น้องเอ้ยอร่อยมาก หมักจนแบบนุ่มอ่ะ เนื้อ เนื้อนุ่มมาก อืม อืม โอ้ยอิ่ม อิ่มจ้ะ ได้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแค่นี้ก่อนนะคะ กดแชร์กดไลค์สัญญาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ